การศึกษาคือการเรียนรู้ ช่วยเชิดชูให้เกิดปัญญา การพัฒนาเกิดจากการเรียน มันภาคเพียรมุ่งสู่จุดหมาย เปิดเส้นทางเข้าสู่ชุมชน ให้คนจนได้อ่านตำรา หากภาคเพียรก็เกิดปัญญา มุ่งพัฒนาเข้าสู่ชุมชน พัฒนากาย พัฒนาใจ พัฒนาคนเข้าชุมชน พัฒนากาย พัฒนาใจ พัฒนาคนเข้าชุมชน ให้ประเทศไทยได้พัฒนาคน วิทยาลัยชุมชน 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 วิทยาลัยของคนจนจน
ได้สมัครเข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้นะครับ เพื่อได้ช่วยทำให้ภารกิจของสาขาสมาคมเนี่ย มีบทบาทเพิ่มขึ้นในการทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุผู้สูงวัยนะครับ ให้เป็นผู้สูงวัยที่มีคุณค่า พึ่งพาตนเอง และก็ทำประโยชน์เพื่อสังคมส่วนรวม นั่นคือ concept ที่อยากเห็นอยากให้เป็นนะครับ สาขาสมาคมเราไม่มีงบประมาณของตนเองเลยสักบาทเดียวนะครับ พวกเรามาทำงานกันด้วยจิตอาสา เรามีรายจ่ายประจำตำแหน่งกันเยอะ
การศึกษาคือ
ไม่ว่า
ปกติการขายคิดว่ามันเป็นยังไงครับการขาย
การเรียนรู้ ช่วย ให้เกิดปัญญา
ในความคิดเห็น
การพัฒนา
ขายนี่คืออะไรครับ
การเรียนมันภาค
มีปฏิสัมพันธ์กับผู้ซื้อ
ค้ามานำเสนอ
เห็นหน้ากับผู้ซื้อ
นะครับเราต้องปฏิสัมพันธ์ผู้ซื้อ นะครับเราต้องเอาของไปขายของเขา เราต้องมีหน้าร้านนั่นคือขายปกติ ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วทำอะไรก็ได้ ให้ลูกปิดจ็อบหน้าที่ของ พนักงานขายคือปิดจ็อบลูกค้า ให้เขาซื้อให้ได้ นะครับนั่นคือการขาย แต่สำหรับการซื้อขายก็คือเป็นสินค้านะครับระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย นะครับติดต่อนี่ออนไลน์นะครับ จะไม่เห็นหน้ากัน นะครับถ้าซื้อขายออนไลน์ในปัจจุบันนะครับเขาจะดูจากแคตตาล็อกดูจากดังนั้น นอกจากที่เราจะขายแล้วนะครับเราต้องมีหน้าเว็บด้วยนะครับถ้าไม่ใช่หน้าเว็บเราต้องไปใช้บริการของ
ของชาวชุมชน